จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านเรามาพบกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรนะคะสำหรับวันนี้แนวทางการคำนวณสูตรของเราขอแนะนำสูตรคู่ชุดสองตัวล่างให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อหวยรัฐบาล Thai ในงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้นะคะท่านผู้ชม รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับสูตรคำนวณของเราในวันนี้นะคะขอแนะนำสูตรคู่ชุดสองตัวล่างนะคะท่านผู้ชม สูตรของเรานะคะชุดข้างบนเอาหลักสิบบนนะขออภัยนะคะหลักสิบครั้งที่สองนะคะท่านผู้ชมบวกสองบวกหนึ่งแล้วสำหรับชุดข้างล่างเอาหลักพันสองครั้งบวกหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งนะคะบวกสามบวกหนึ่งนะคะท่านผู้ชม สำหรับแนวทางการคำนวณของเรานี้นะคะทั้งหมดได้การจับชุดทั้งหมดได้เก้าชุดนะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ การคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จะเรามาเริ่มทำการคำนวณด้วยกันนะคะว่าสำหรับแนวทางคู่ชุดสองตัวล่างของเราในวันนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะท่านผู้ชมชุดข้างบนนะคะหลักสิบครั้งที่สองนะคะเลขหนึ่ง เลขเด่นหนึ่งนะคะท่านผู้ชม หนึ่งบวกสองนะคะได้สาม สามบวกหนึ่งนะคะได้สี่และชุดข้างล่างหลักพันสองครั้งนะคะสี่คูณสองได้แปด แปดบวกสามนะคะแปดบวกสาม สิบเอ็ด สิบเอ็ดได้เลขเด่นหนึ่ง หนึ่งบวกสามนะคะได้สี่ สี่บวกหนึ่งนะคะได้ห้า จะสำหรับผลออก รางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกสี่ห้า สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นสองตัวล่างในงวดนี้ชุดข้างบนคำนวณได้นะคะเลขหนึ่งเลขสามและเลขสี่และชุดข้างล่างคำนวณได้เลขหนึ่งเลขสี่และเลขห้าผลรางวัลได้ออกมาแล้วรางวัลเลขท้ายสองตัวสี่ห้าเพราะฉะนั้นสำหรับการจับชุดสองตัวล่างในงวดนี้ชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลขสี่นะคะและชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลขห้านะคะ รางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดนี้ออกสี่ห้า จากสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาหลักสิบครั้งที่สองนะคะเลขเก้าเลขเด่นเก้านะคะท่านผู้ชมเก้าบวกสองนะคะได้สิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งนะคะได้สอง และชุดข้างล่าง หลักพันสองครั้งสองคูณสองได้สี่ สี่บวกศูนย์ก็ได้สี่นะคะท่านผู้ชมได้เลขเด่นสี่ สี่บวกสามนะคะได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งนะคะได้แปด จากสำหรับผลออกรางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกหนึ่งเจ็ด สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นสองตัวล่างในงวดนี้ชุดข้างบนคำนวณได้นะคะเลขเก้าเลขหนึ่งและเลขสองและชุดข้างล่างคำนวณได้เลขสี่เลขเจ็ดและเลขแปดผลรางวัลได้ออกมาแล้วรางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่งเจ็ดเพราะฉะนั้นสำหรับการจับชุดสองตัวล่างในงวดนี้ชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลขหนึ่งนะคะ และชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลขเจ็ดนะคะท่านผู้ชมรางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะออกหนึ่งเจ็ด เรามารับชมกันต่อนะคะชุดข้างบน หลักสิบครั้งที่สองนะคะเลขศูนย์นะคะท่านผู้ชมเลขเด่นศูนย์นะคะศูนย์บวกสองนะคะก็ได้สอง สองบวกหนึ่งนะคะได้สาม และชุดข้างล่างหลักพันสองครั้งหนึ่งคูณสองก็ได้สอง สองบวกสี่นะคะได้หกได้เลขเด่นหก หกบวกสามนะคะได้เก้า เก้าบวกหนึ่งนะคะได้สิบได้เลขศูนย์จะสำหรับผลออกรางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกสองเก้า สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นสองตัวล่างในงวดนี้ชุดข้างบนคำนวณได้นะคะเลขศูนย์เลขสองและเลขสามและชุดข้างล่างคำนวณได้เลขหกเลขเก้าและเลขศูนย์ผลรางวัลได้ออกมาแล้วรางวัลเลขท้ายสองตัวสองเก้าเพราะฉะนั้นสำหรับการจับชุดสองตัวล่างในงวดนี้ชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลขสองนะคะและชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลขเก้านะคะรางวัลเลขท้ายสองตัวออกสองเก้า สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมา หลักสิบครั้งที่สองนะคะเลขเจ็ดเลขเด่นเจ็ดนะคะท่านผู้ชมเจ็ดบวกสองนะคะได้เก้า เก้าบวกอีกหนึ่งนะคะได้สิบได้เลขศูนย์และชุดข้างล่างหลักพันสองครั้งสามคูณสองได้หก หกบวกสี่นะคะได้สิบ สิบได้เลขเด่นศูนย์นะคะศูนย์บวกสามก็ได้สาม สามบวกหนึ่งนะคะได้สี่จากสำหรับผลออกรางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกเจ็ดศูนย์ สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นสองตัวล่างในงวดนี้ชุดข้างบนคำนวณได้นะคะเลขเจ็ดเลขเก้าและเลขศูนย์และชุดข้างล่างคำนวณได้เลขศูนย์เลขสามและเลขสี่ผลรางวัลได้ออกมาแล้วรางวัลเลขท้ายสองตัวเจ็ดศูนย์เพราะฉะนั้นสำหรับการจับชุดสองตัวล่างในงวดนี้ชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลขเจ็ดนะคะและชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลขศูนย์นะคะท่านผู้ชมรางวัลเลขท้ายสองตัวออกมาแล้วเจ็ดศูนย์นะคะท่านผู้ชมเจ็ดศูนย์นี้คืองวดประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมรางวัลเลขท้ายสองตัวออกเจ็ดศูนย์นะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะท่านผู้ชม แนวทางการคำนวณสูตรของเรานะคะครูชดสองตัวล่างทางเราจะทำการคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะแล้วทางเราขอจับชุดสองตัวล่างให้ท่านผู้ชมด้วยนะคะ ชุดข้างบนนะคะท่านผู้ชมหลักสิบครั้งที่สองนะคะเลขห้าเลขเด่นห้านะคะ ห้าบวกสองนะคะได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งนะคะได้แปด และชุดข้างล่าง หลักพันสองครั้ง หกคูณสองนะคะท่านผู้ชม อันนี้บวกสามนะคะท่านผู้ชม หกคูณสอง สิบสอง สิบสองบวกสี่นะคะสิบหก สิบหกได้เลขเด่นหกนะคะท่านผู้ชมหกบวกสามนะคะได้เก้า เก้าบวกหนึ่งนะคะได้สิบได้เลขศูนย์จากสำหรับผลออก เรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม สำหรับวันนี้แนวทางการคำนวณคู่ชุดสองตัวล่างของเรานะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วชุดข้างบนนะคะได้เลขห้าเลขเจ็ดและเลขแปดและชุดข้างล่างคำนวณได้นะคะเลขหกเลขเก้าและเลขศูนย์นะคะท่านผู้ชมชุดข้างบนนะคะทางเราคำนวณได้เลขเด่นเลขห้าเลขเจ็ดและเลขแปดและชุดข้างล่างทางเราคำนวณได้เลขหกเลขเก้าและเลขศูนย์นะคะ สำหรับเลขเด่นการคำนวณของเรานะคะจับชุดได้ทั้งหมดเก้าชุดนะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ ได้ขออภัยนะคะท่านผู้ชมได้ห้าหก ห้าเก้า ห้าศูนย์ เจ็ดหก เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ หกเก้า ขอ ขออภัยท่านผู้ชมแปดหก แปดหก แปดเก้า แปดศูนย์นะคะท่านผู้ชม ตัวนี้แปดหกนะคะแปดหก แปดเก้า แปดศูนย์นะคะท่านผู้ชมจากสำหรับวันนี้แนวทางการคำนวณคู่ชุดสองตัวล่างของเรานะคะทางเราจับชุดได้ทั้งหมดเก้าชุดนะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะสำหรับสูตรคำนวณนี้เป็นแนวทางใหม่นะคะ ได้ห้าหก ห้าเก้า ห้าศูนย์ เจ็ดหก เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ แปดหก แปดเก้า แปดศูนย์นะคะท่านผู้ชมสำหรับเก้าชุดนี้นะคะขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะขอให้ทุกท่านให้เฮงรวยๆนะคะท่านผู้ชม คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะให้เฮงรวยๆทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ